หายเพื่อนๆหาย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 ก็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 ตอนนี้เขาคนนั้นของเพื่อนๆกำลังรู้สึกยังไงกับเพื่อนของ แม่มดคะคิดยังไงคะ เอ้ยมุมนี้ดูผอม เพื่อนบอกไม่ไม่ได้อยากดูว่าผอมหรืออ้วนปะ อยากรู้ว่าเขาคนนั้นกำลังรู้สึกยังไงกำลังคิดอะไรอยู่นะคะ ก่อนที่จะไปเช็คความรู้สึกของเขาอ๋อไม่ใช่คำพูดของเขาก็ก็ก็เขาอยากจะพูดอะไรกับคุณ เอ้ยแม่มด หายไปนานยังจะมาเบอร์มาเออเอออีกอองอองอีกแล้ว ขอเช็คความสัมพันธ์ก่อน ถ้าความสัมพันธ์มันตรงจริตมันได้ นั่นแปลว่าเป็นข้อความของคุณ แต่ถ้าความสัมพันธ์มันไม่ตรงจริตมันไม่ได้ เอ้ยต้องให้พูดทุกคลิปเลยอ่ะ มันไม่ใช่ข้อความของเพื่อน เพื่อนก็คิดซะว่าดูนิทานน่ารักน่ารักสนุกขำๆตะมุตะมิของแม่มดอ่ะเพื่อนไม่ต้องอินไม่ต้องซีเรียสนะคะ นะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตาม เข้ามาดูคลิปของแม่มดนะ แม่มดดีใจมากๆเลย มีความสุขมากๆที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่ง กับเพื่อนๆที่เพื่อนๆชอบแล้วเพื่อนๆดู <laughs> โอ้ยเคยสับไพ่แล้วแบบว่ามันไม่หลุดมือหรือมันไม่แตกไหม โอเค ด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้าโชติกาที่มีด้วยบุญบารมีของเพื่อนๆที่เข้ามาดูก็ก็ก็ข้อความครั้งนี้ และบุญบารมีของเขาคนนั้นที่จะส่งข้อความให้เพื่อนๆคนนี้นะคะ ขอเช็คความสัมพันธ์หน่อยถ้าความสัมพันธ์มันตรงแปลว่านี่คือข้อความของคุณค่ะ อืมอยากออกสองใบ โอ้โห สองใบแรกมาโหดมาก ความสัมพันธ์บางคู่บางกรณีคือมีครอบครัวกันอยู่แล้ว มีบุตรด้วยกันแล้วเป็นครอบครัวกันแล้ว หรือบางความสัมพันธ์คือช่วยเหลือจุนเจือกันเรื่องการเงินการงานได้ นะคะ ความสัมพันธ์คือตอนนี้ถ้าคุณเคยรักกันเคยอยู่กันเป็นครอบครัวเคยมีเวลาร่วมกัน เหมือนตอนนี้พวกคุณแบบ ทะเลาะกันไหมนิ่ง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 กันอยู่ อ่าต่างคนต่างนิ่งเขานิ่งคุณนิ่ง ความสัมพันธ์ตอนนี้คือนิ่ง นิ่งนิ่งเงียบเงียบ แต่ เป็นห่วงนะ คิดถึงนะ ยังไม่อยากปล่อยความสัมพันธ์นี้นะ เพราะว่ามันยังมีการแบบ อ้อนวอนร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะคะ เพื่อให้ได้ความสัมพันธ์เนี้ยกลับคืนมา บางคู่บางกรณีคือเคยเป็นครอบครัวกันแล้ว เคยคบกันแล้ว เคยอยู่กินกันแล้ว แล้วก็แยกทางกันไป ในเวลานี้ต่างคนต่างนิ่งคุณนิ่งเขานิ่ง แต่ว่าก็มีความเป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกัน นะ มีความแบบ อืม ยังมี passion ที่แบบ อยากกลับมาสานความสัมพันธ์ อยากพบอยากเจอกันอีกสักครั้ง อยากจะทำให้มันดีกว่านี้ อืม เพราะว่ามันยังรักอยู่ มันยังอบอุ่นอยู่ มันยังผูกพันกันอยู่ นะคะ เขาพูดมองว่ามันก็ยัง เอ่อ ผูกพันอยู่ รักอยู่ อบอุ่นอยู่ หรือบางคนบางคู่ตอนเนี้ย บางคู่บางกรณีเลย สานความสัมพันธ์กันแบบลับๆเงียบๆด้วย อืม แบบไม่มีใครรู้ยังไม่ได้เปิดเผยความสัมพันธ์ให้คนอื่นได้รับรู้ เขาพูดตีได้หลายกรณีกรณีหนึ่งคือเป็นคนที่อยู่กินกันแล้ว มีความสัมพันธ์กันแล้ว แล้วตอนนี้ก็นิ่งๆเงียบๆกันไป คือห่างห่างกันไปแต่เป็นห่วงกันอยู่ ยังอยากกลับมาสานความสัมพันธ์กันใหม่ หรือสองมันก็กรณีที่สองคือคุณมีความรู้สึก อยากจะสานความสัมพันธ์กับคนคนนี้ คนคนนี้รู้สึกอบอุ่นจัง น่าจะเข้ามาเป็นพ่อของลูกแม่ของลูก แต่ว่าเป็นการสานความสัมพันธ์แบบลับๆ แอบๆ เงียบๆ ที่ไม่มีใครรู้ เป็นความรักแบบลับๆ ที่ไม่ได้เปิดเผยให้ใครได้รู้ มาฟังข้อความของเขาแล้วกันนะคะ ของคนที่คุณถามถึงนะ อ่ะ ข้อความค่ะ ก๊อก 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 เจ้าขา ขอฟังความในใจข้อความหน่อยค่ะ เขาคนนั้นอยากจะพูดอะไรกับเพื่อนคนนี้ของแม่มด พูดมา พูดอะไรดีคะ หืม <laughs> พูดมาเลยค่ะ อ๋อ สั่นระเบอร์ หนึ่ง สอง สาม ในเวลานี้เราแทบจะไม่ค่อยได้คุยกันเลยนะ เธอจะตัดเราเหรอ เธอนิ่งมากเลยอะ อืม เธอทำไมไม่ติดต่อเรามา หรือว่ามันมีอะไรในความสัมพันธ์ มันมีคนที่สองคนที่สามเกิดขึ้นหรือเปล่า หืม หรือเธอไปเจอใครใหม่ ในที่ทำงานเหรอ หรือในกลุ่มเพื่อนเหรอ หรือสถานที่เที่ยว หรือยังไงอะ เราอยากจะบอกว่าเราอยากคุยด้วยมากในเวลาเนี้ย อยากคุยด้วย คิดถึง ที่อยากคุยเพราะว่าคิดถึงมาก บางคืนก็นอนไม่หลับเพราะว่าคิดถึงเธอ เรารอนะ รอให้เวลาอะไรมันทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันดีขึ้นอะ เพื่อให้เราได้กลับมาพูดคุยกัน เพื่อให้เราได้กลับมาพบเจอกันอีกครั้ง อือฮึ เรายังไม่อยากปล่อยความสัมพันธ์นี้ เรายังไม่อยากปล่อยเธอไป เราเป็นห่วงนะ ไม่ว่าตอนนี้เธอจะทำอะไรคุยกับใครหรือไปไหนก็ตามอ่ะ เราเป็นห่วง เป็นห่วงมากๆ ดูแลตัวเองดีๆด้วย เราอาจจะนิ่ง อาจจะเงียบ แต่เราคอยสืบเรื่องเธอตลอดละเราคอยส่องดูเธอตลอด เธอโพสต์อะไร เธอทำอะไรอยู่ เราไม่เคยไม่สนใจเธอเลยนะ ใบสุดท้าย อยากขอความรักอีกสักครั้ง เธออยากจะรับเหรียญจากเราไหมหืมคนดี ที่รัก ประมาณนี้ค่ะ <laughs> เขาเป็นห่วงเพื่อนๆนะคะ ในเวลานี้ถ้าเพื่อนๆไม่ได้คุยกับเขาหรือว่าขาดการติดต่อสื่อสารกันในเวลานี้นะ โอเคสำหรับวันนี้แม่มดข้าวปุ้นคงล่ำลาไปแล้ว หวังว่าเพื่อนๆคงมีความสุขไม่มากก็น้อยนะคะนะคะ ถ้าโกรธถ้าเคืองอะไรกันก็คุยกันเด้อคุยกันเพื่อนคุยกันนะคะ ถ้าความสัมพันธ์มันยังพัฒนาไปได้อีกก็สานกันต่อไป แต่ถ้ารู้สึกว่าไม่ใช่แล้วไม่เอาแล้วก็แค่จบตัดให้จบและเคลียร์ให้ขาดนะเพื่อนนะ อย่าคาราคาซังนะคะ อย่าไปตัดเขาเองแล้วกลับมานั่งทุกข์เองนะเพื่อน แม่มดก็เป็นห่วงเหมือนกัน เป็นห่วงความรู้สึกของทุกๆคนเลยสำหรับวันนี้แม่มดคงต้องล่ำลาไปแล้วหวังว่าเพื่อนๆคงมีความสุขไม่มากก็น้อยนะคะบ๊ายบายค่ะ